ลพบุรี เราจะข้ามถนนนะคะโอ้แม่ค้าคนลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะคะนน นี่ก็เป็นตลาดสดเทศบาลนะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านวิชาเยนแล้วก็ ตรงหน้าวัดเสาธงนะคะ อันนี้ตรงไปก็นู่นนะคะ <laughs> ที่บ้านวิชาเย็นทุกคน <laughs> ก็จะเป็นบ้านวิชาเย็นนะคะ แต่ไม่เข้าไปนะคะ จะไปตลาด <laughs> จะได้ดูเฉยๆนะคะ
เบอร์3และ4พร้อมรับใช้ตลอด
โอ้ยขอโทษนะคะ
จ้องวาง
ปิดเสียงไว้ สวัสดีพี่ชนานะคะ สวัสดี คุณอะไรนะ คุณบูเมืองไทยนะคะ ปิดเสียงไว้เมื่อกี้ขอโทษด้วยคุณตะวันออกแดดสวัสดีนะคะ คุณบูเมืองไทยสวัสดีนะคะพี่ชนาสวัสดีนะคะ น้องคำพูจู เวลาปิดเสียงก็ชอบลืมเปิดกลับมานะคะ ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวรอซื้อแกงมารุมนี่ขอโทษโอ้ยน่ากินมากทุกคนร้อนๆอยู่เลยนะคะ พี่ก็ทำมาร้อนๆนะคะเอาแกงมารุมแล้วก็เอาลาบปลานะคะโอ้มาเจอของอร่อยพอดีเลยทุกคนเนาะ วันก่อนก็ซื้อน้ำพริกแกไปนะอร่อยวันนั้นหนูซื้อน้ำพริกให้น้องไปน้ำพริกน้ำปลาก็อร่อยนะคะ
อีนี่จะลืมซ่อมแล้ว
นี่เป็นลาบปลานะคะ
ซื้อไว้ข้างทางเลย
ทุกคนลาบปลาดุกนะคะ ว้าวน้องเก๋บอกว้าวว้าวน้องเก๋บอกน่ากินมากๆ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ นี่ลาบปลา ก็แกงมารุมแกงมารุมน่ากินมากๆ
เก็บเสื้อผ้าเก่ามาให้เขา มาตายไหมล่ะ ให้การเขา
นี่แกงมารุมนะคะ
ลกบ้านลกช่องหมด
พี่เขาเพิ่งทำเพิ่งออกมาเหรอคะพี่ เพิ่งออกมาใหม่ ๆ เลยนะคะ ชอบกินนะคะ ทุกคนแกงส้มมารุมใส่มะละกอนะคะ อร่อย สองอย่างก่อนนะคะ <laughs> ตั้งใจ
สองอย่างใช่ไหมคะ
จะมาซื้อไอ้นี่นะซื้อไก่ให้น้องหมานะคะ ทุกคนเนาะมาเจอของกินอร่อยก็ต้องซื้อนะคะ แกงมารุมอร่อยมากค่ะ แม่ปูน้องปูสวัสดีค่ะ พี่กาแฟสวัสดีนะคะพี่ชนาก็คุณบรูสวัสดีนะคะ ลูกค้าก็เยอะน้ำพริกก็มีนะเป็นน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้านะคะ ดีได้แล้วนะคะ ของพี่นะคะ หิวข้าวแล้วทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ลาบปลาดุกลาบปลาดุก จ้ะ80 บาทนะคะ ทุกคนถุงละ40นะคะ